อุลตร้าแมนคอสมอสตอน อุลตร้าแมนคอสมอส vs อุลตร้าแมนจัสติก
SRC 宇宙センターに現れ、宇宙輸送ロケット
มาสู้กับฉันซะคอสมอส
ウルトラマンジャス
จัสติกฉันคิดว่าเราคุยกันได้นะ ฉันไม่สน นายทำไปทำไมเนี่ย ฉันต้องการจะสู้กับนาย เพื่อวัดกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน งั้นมาสู้กัน เฮ้ยยา
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้ ฉันขอสวนคืนบ้างโอ้ยกระเด็นไปไกลเลย เฮ้ย ลำแสงพระอาทิตย์สุดแก เฮ้ยฉันป้องกันได้ ฉันขอสวนคืนบ้าง อย่า ด้วยพลัง สุริยุปราคา นี่ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ย นี่จัสติกฉันคิดว่าเรานั้นไม่ควรที่จะสู้กันนะ เราควรที่จะช่วยกันนะจัสติก
惑星破壊兵器ギガエンドラによる48
ฉันต้องการที่จะทำลายมือนี้ เอาละนะ ชึบ ฉันคืออุลตร้าแมนคอสมอสและฉันจะจัดการนาย เตะเตะอย่า เตะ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  เฮ้ยนี่แน่ ลำแสงสุริยุปราคาเฮ้ย ย่า เจอนี่หน่อย เออ
ミスブローカー
ใครยิงมาวะฉันมาช่วยแล้วคอสมอส ขอบใจนะจัสติก รับพลังนี้ไป มันช่วยฟื้นฟูนายได้ ฉันรู้สึกว่าพลังของฉันนั้น ฟื้นฟูขึ้นมากับอีกครั้งแล้ว ฉันพร้อมในการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว อย่าเตะเตะเฮ้ยอย่า เฮ้ยจับเฮ้ยไปตรงนู้นซะ เฮ้ยไป เตะกระโดด เฮ้ยอย่าจัดการเฮ้ยจับไปนู่นซะ เฮ้ย อย่า เฮ้ยลุกขึ้นมาสิ โอ้ย เฮ้ยเตะอย่า ฉันยังไหว เฮ้ยเตะ เฮ้ย อย่า เอาละนะจัสติกเรามาประสานพลังมาเลยคอสมอส เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยรับไปซะ ได้เวลาไปปกป้องโลกแล้วนะจัสติกลุยกันเลยคอสมอส เฮ้ยชึบชึบ ได้เวลายิงลำแสงแก และโลกนี้ก็จะกลายเป็นแก ตูม มันมาแล้วคอสมอส
เฮ้ย ฉันจะพยายามต้านพลังนี้เอาไว้
ฉันจะพยายามต้านเหมือนกัน
เฮ้ย
ดูท่าจะแย่แล้วพวกเราต้องรวมร่างกันแล้ว เฮ้ย ภารกิจสำเร็จ ในที่สุดพวกเราก็ทำได้ คนภาคแทบตาย